ฮึบฮึบฮึบ เออยังไงเออ3 2 1กดจีต่อกดจีต่อมาเตยีมา
จุกรู จุกรูสวัสดีปีใหม่พี่น้องทุกคนด้วยนะครับ ผม StarEarth นะครับผมวันนี้นะครับ ผมจะเล่นตัวป่านั่นก็คือตัว Wukong นั่นเองแหละครับทุกคน จะบอกว่าเป็นตัวที่กำลังมาแรงคือโดนแย่งหลายตามากทุกคน <laughs> ของที่ผมจะเล่นก็จะมีประมาณนี้แหละครับทุกคน นี่เลย
วันหนึ่งเรียกว่าสองวันหนึ่งเรียกว่าสองตอนนี้มีลิงกำลังจะออกมาเพ่นพ่านและอาละวาดโปรดรีบไปจับมันด่วน วางหวานครับวางหวานดูว่ามีคนจะมาขโมยบูของเราหรือเปล่า เฝ้าแล้วเฝ้าแล้ว ควงกระบองดูอย่างเท่ จุ๊บ ชุบ ไป มาแล้วมาแล้ว โบ โบ มาเรามาเข้าป่าดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ ตีตีตีโชว์เราดูเลนบนดีกว่ารู้สึกเลนบนดูเฮ้ยจะ first blood ถามจริงเฮ้ยเลนบน first blood มังไวอะทุกคน เพิ่งไม่ถึง1 นาทีฮัลโหลโหดเกินทีมเราเนี่ย ไปว้าไป การเล่นป่ามันก็จะเงียบเหงาหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าเรา อยู่แต่ในป่าครับ <laughs> ต้องฟาร์มของในป่าครับเรียบร้อยโอ้โหสามมาแล้วแล้วก็ตายนะครับ แต่ไม่เป็นไรถือว่าโอเคอยู่ครับทีม เลือกสีแดงครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่สเต็ป3 2 1ได้มาจากไหนไม่รู้คิดเองครับทุกคน ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วเห็นลิงคนอื่นเขาเล่นต่างจากผมก็ มาบอกด้วยนะครับว่าเขาเล่นกันแบบไหนผมเล่นแบบนี้ทุกคน เฮ้ยเราจะไปเปิดเดี๋ยววะเราเปิดเดี๋ยววะ ได้บอกว่าแบบว่าเขาน่าจะเห็นแล้วเขาน่าจะวางว่าอุ้ย มาเตอร์ยีเกือบแล้ว จุดปุ๊บจุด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 นี่ไงโอ้โหลิงของจริงอะครับผม โจ๊ะโจ๊ะ เฮ้ยเพื่อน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 ลืมดูเพื่อนขอโทษครับ ขอโทษผมลืมดูเพื่อนเลยเอ้ยเอ้ยรอดหรือเปล่ารอดหรือเปล่าหนีดีกว่า มีอยู่คนเดียวลืมดูขอโทษครับ ไปไปไปตีตีกบเรียบร้อยตังเลนบนระวังเลนบนเลนบนยังไงอู้เลนบนเลนบนหนักหน่วงเลนบนโดนลุมแล้วไปช่วยไม่ทัน อย่านะอย่านะอย่านะอย่าเป็นไรนะอย่าเป็นไรนะ ปุ๊บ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 โอ้เขามี warp เขามี warp ฮึบ โอ้ยโอ้โหเขาไต่กำแพงไปแล้ว ใจเย็นนะลิงน้อย อุ๊บตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ เฮ้ยป้อมป้อม ร่วมไปฉันกำลังไป กลางว่าไงเนี่ย ป้องกันไว้ก่อนนะ จิงกำลังมาบุกโอ้เรากำลังจะแตกเรากำลังจะแตกหรือเปล่า อย่าอย่าอย่า ไม่มี skill ถอยถอยก่อน เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยถอยถอยถอยเพื่อนเพื่อนถอยแยกล่างแยกล่าง เรียบร้อยแตกเลยไงมังกรนะครับผมตอนนี้สกอร์ก็กลับมาเหมือนเดิมนะครับเท่าเดิม 99
Surprise!
ติดอะไรโอ้ติดกับดักจบแล้ว เสียแผน เสียแผนลิงน้อย Wukong กุ๊กกวก ฮึบฮึบฮึบ ยังไง3 2 1กดจีต่อกดจีต่อมาตี มาตีนี่ไงโดนดิครับโดนไปดิครับ โจ๊ะโจ๊ะอุ้ย น่าสนใจอยู่ มันจะมาหรือเปล่า ไม่มาว่ะทุกคน เฮ้ยไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วย สวยดีครับโจโจ ไม่ได้คิวด้วยโจโจ ใจเย็นใจเย็นถอยถอยถอย skill ไม่พร้อมครับ skill ไม่พร้อมใจเย็นนะครับ ใจเย็น skill ยังไม่พร้อมมาตียี มาตียี ถอยเหอะถอย ถอยเพื่อนเพื่อนถอย skill ยังไม่พร้อมครับ skill ผมยังไม่พร้อมเข้า
Yeah, boy.
ฮึบไปตอนนี้พร้อมแล้วตอนนี้พร้อมบวกของจริงตอนนี้พร้อมสุดสุดสุดจริงแบบสุดจริงสุดจังอ่ะโจโจ ฉันกำลังไปฉันกำลังไปฉันกำลังไป ฉันกำลังจะตายแล้วฉันไม่ไปดีกว่า ฉันถอยแล้วฉันถอย ไม่นะ เรากำลังไปครับ ฮึบเอ้ยเอาไปร้านเขาไม่เป็นไรครับขอโทษครับ ฮึบ ได้เวลาฟาร์มมังกร มังกรครับมังกรครับผมขอมังกรนะครับผมขอมังกร ฮึบไปเรียบร้อยได้ ปึ๊บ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  ไม่ได้คิว โอ้โห ฝั่งนั้นของจริงของจริงครับของจริงขอ นี่ครับตันต่อครับสวยครับ ฝั่งนู้นเหลือ2ตัวครับ2ตัว โบะ เราป้อมฝั่งนี้แตกแล้วด้วย นี่จะยังไงครับนี่จบโอ้ยแรงนะแรงโคตรนะ แรงโคตรเลยนะแรงโคตรเลยนะ เอาตัวนี้กว่าปะ บารอน ได้บารอนครับอย่างหล่อเลย ไม่มีมานาเพื่อนเพื่อนไม่มีมานา ทำยังไงอะ โหแรงนะ ขอนะ สวย เฮ้ย ยัง โอ้เจ็บใจยังไม่ถึงครับใจยังไม่ถึงครับตอนนี้อุ้ย สวย ยังมีอีกมันมีอีก อ้าวตายแล้วเหรอ จุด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  ตอนนี้ครับมีโอกาสชนะสูงครับตอนนี้ ไปครับตีป้อมครับ skill แรกตีป้อมอย่างแรงครับ โอ้โหโอ้มีโอกาสจบครับมีโอกาสจบเราจะคว้าแชมป์เราจะอุ้ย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  ฝั่งนู้นก็โหดนะฝั่ง ก็เกิดครับก็เกิด
No, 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 no.
เราตีป้อมครับเราตีป้อมครับอย่าไปต่อเพื่อน เศร้าใจ เพื่อนใจเย็นๆนะ เพื่อนเรียบร้อยฆ่าได้หนึ่งครับโจโจนะครับโจโจ โจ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 จะแตกโจ โจโอ้โหติดอย่างนาน อะไรเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ยไปไหนไม่ได้เลย ฝากด้วยนะครับทีม ฝากตีป้อมหน่อยฝากตีป้อมหน่อยครับ จะจบ อุ้ยหายไปดีครับ เหลือตัวนี้ยังไงตัวที่สวยครับผมแล้วเราก็คว้าแชมป์เป็นที่เรียบร้อยครับ